แต่ถังน้ำมันเอาใส่กองไฟเลยได้นะ
แท็กซี่แบงค์กระเป๋าหนัง
เอาแล้วตะกี้ โอเคเอาฟืนมา อ่ะตอนนี้พี่เอาฟืนแล้วความคืบหน้าในระดับอันนี้แล้วเราต้องพยายามหา ฟืนช่วยกันเอามาใส่หน่อยเร็วโอ้โหลูกน้องโคตรเยอะเลย
ไม่มีกี่ตัววะเนี่ย
สี่ตัว
ใครวะ
บัดนี้ได้เฉิดฉาย
อะไร
หมดแล้ว
ตามข้ามาเราสมุนของข้า
อะไร
ข้าจะพาไปช่วยเด็กเมื่อกี้ยังไปไม่ถูกเลยอ่ะเนี่ยกลับมานี่
ไม่มีอาหารเลยช่วยกันหาหน่อย ใครมันกินอาหารเข้าไปวะเนี่ย กินแล้วไม่หา
หนูม่วงกินอาหารแต่หนูม่วงไม่หา
ไล่
โอ้ตะกาม
สนใจอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
ค่ะก็ใคร
ตะกี้ได้ยินเสียงอะไร
ทำไมทำอย่างนี้
ไปช่วยเด็กก่อน อันนี้คือปล่อยให้พี่ไปช่วยเด็กคนเดียวใช่ไหมเอามาใครอยู่ด้านหน้าพี่คนหนึ่งไม่รู้อะ
นี่ผมอยู่หน้าปากถ้ำ
โอ้พี่หูไหวแล้วพี่หูมีลูกสมุนนะ
เฮ้ยตามข้ามา ให้ยืนให้มันดูเยอะๆเดี๋ยวเดินซ้อนกันดิฮะลูกน้อง
โคตรอี
ไอ้พวกมึงอะสี่คนอะไอ้ได้ไอ้ลิกไอ้เบนไอ้ทอมเฮ้ยกูมีห้าคนเลยเนี่ยมึงยืนซ้อนกันเนี่ยหกคนด้วยซ้ำโอ้โห ยืนให้มันดูแก้เกรงขามหน่อยดิ ไอ้ เราสั่งมันได้ไหมอะนี่แน่นี่แน่
ไม่ได้ผมต้องตีก่อนมันถึงจะไปตีให้
นี่แน่ เอ้ยไม่เท่เลย อู้พี่มีลูกน้องหกคนนะครับคนดูชาวไฮฮาทั้งหลาย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเดินตามมันเดินตามอาบังมา
สุดยอด สุดยอดแห่มาดิเดี๋ยวทดสอบไอหมามาดิดิลูกน้องลูกน้องจัดการมัน จัดการมัน ตีมัน
ปุ้ม
ตี เออยิงมันก็ได้
เห็นตีเลยอ่ะโอ้อะไรอ่ะ
เออสงสัยว่าเราต้องตีก่อนมันถึงจะตีให้ป่ะ
ใช่เราต้องตีก่อน
เริ่มเสียแล้วพี่เริ่มเสียแล้ว
เฮ้ยผมเจอบ้านเบนเน็ต
เราเก็บ
เอาใครเก็บแล้ววะ
แป๊บนึงวัน
นี่ไงนี่ไงเด็ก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 
ไหนเด็กขอดูหน่อยขอดูหน้ามันหน่อย
นี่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 
มองมา